ประจวบวานเฉลิมชน พระจอมพล กษัตรา พระปกเกล้า ประชามา จำเนียรการ ประจบปี น้อมนบ อภิวาท แทบเบื้องบาท พระทรงศรี เอกองค์ วงจักรี สถิตณหทัยชน ทะทรงเปรียบประดุจศูนย์ระพีภูลจรัสดล สถิตมั่น ประกอบผล วิเศษเกื้อ ประชากร เทิดเกล้า บังคมบาท นวราช อดิศร ห้าธันวา สถาพร ที่ภูธร คู่ฟ้าไทย ขอพร พระไตรรัตน์ ดลจรัส บันดาลให้ ทะประสงค์ จำนงใด สมพระหฤทัย สฤษเทิน ด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายชาญวิทย์ ทรงสว่าง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเดชอุดม ถวายพระพรในนามข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ศาลจังหวัดเดชอุดม